กลับทักทายสบายดีและก็สวัสดี เอฟ ซี นะสบายดีพ่อแม่พี่น้องตอนค่ำๆวันนี้บริษัทจะได้ออกไปหากัน นั่นฮะปอปองส่วนไปหากันที่นาย แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่นะเครียดเครียดก็เอาได้เห็นเห็นได้ เครียดหน้าเครียดกลางค่ำเครียดน้อยเครียดเผือกก็เอา ปองกันที่นายปองเอาการที่นาย เพิ่นเอา บ่มีเนื้อกินแรงเพิ่นชวนไปหาการที่นายข้อยก็เลย หาการลองเบิ่งเพราะว่าค่อยไปกับบ่เงินมื้อนั้นนะการตั๊กแตนนะ เห็นลายอยู่จีนายนะแต่ว่าจีนายมันบ่ทันใหญ่บ่ทันปงปีนะจีนายเป็นโจรลายได้ แต่มื้อนี้สิไปหาจับเบิ่งก่อนสิได้หรือบ่ได้ถ้าเบิ่ง เอามาหาการจีนายแล้วบัดนี้ นี่บ่ได้ซ้ำตัวหนึง จีนายก็ลายอยู่แต่ว่ามันยังลายเป็นปีเป็นโจรอยู่ นี่ได้แล้วตัวนี้ จีนายลายเด้อพี่น้องตัวนี้ก็ นี่ นี่ จีนายหลายหลายแต่ว่ามันโตทันเป็นปี เทคตู้บึ้มบึ้มบึ้มงานดองแล้วนะ งานดองของบ้าน
เห็นอยู่เว้ย
โอ้ลายได้จีนายได้
นี่บ่
จีนายทันเป็นปี
เสียดายนิดนึงเนาะเนาะ
โอ้ โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว บาโต จับก่อนค่อยเจอกระดอนี่ มีจับมีแล้วแหละใหญ่กระดอนี่ ลุยนี่ มาปองเอามันเห็นไหมผู้ชายกับเพิ่นมักได้ตุยได้
เนี่ยมาเลย
<laughs> มาปองยายเยอะขีดลาปัดปัดผู้ชายตุยเพิ่นมักแต่แท้
ตุยตั้งตุยเลย
ตุยทั้งตุย
<laughs>
<laughs>
ตุยเกตนี่มักเลยเลย
ตุยผู้ชายไปเลย
ดูเช้าก็แค่นี้ยามน้ำอุ่นนี่นะ
อุ่นบ่ โอ้ยคอยจะอ่อนเครียดเรื่องค่ำนี่พี่น้อง ฮอดเดือนห้าอันนี้ฮอดเดือนสี่เดือนห้ามันก็ใหญ่เลย
นี่ไข่ได้ได้นะตัวนี้เดี๋ยวนี้
มันเริ่ม มันเริ่มไข่แล้ว
นี่สองตัวแล้วนี่
เชื่อปอง
นี่นะนี่ โอ้เข็นขับลายเขานี่นะ
เชื่อไหม
นี่จับเข็นขับในกระเพาะเจ้าแล้วนี่นะนี่
พอได้ป่นแจ้มื้ออื่นเช้าอีกนะ
นี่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 น่ะนี่
เชื่อตึงดิ
นี่ สองตัวทั้งตัวนั้นน่ะ
บ่ยันว่ายืมเดียวสองโต
อ๋อ พี่น้อง
โอ้สนอยู่สนอยู่ นี่นี่เฮ้แล้วพี่น้องเอาเข้าดิเตะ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 
ไม่ได้ช้ำมัน
นี่ได้มาแล้วตัวใหญ่หนึ่ง
ใหญ่
ปอดเจ้าเบิ้งเจ้าเบิ้ง เบิ้งเขารอนี่นั่น นี่คักอะไรปอตัว โอ้ เอาดอกคอยเขียนขับตัวใหญ่จะมีล่ะ นี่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 อันนี้คือเขียดขาค่ำ ตัวน้อยตัวนี้นะ ปอเพิ่นวีเอาได้เขียดได้เพิ่นเอิ้นคอยเอามามาเอา คอยเนี่ยจับเขียดคำกับเขียดหน้าได้กับจันจีน่าย จับกับจีน่ายก่อนทันหรือบ่นี่ จีน่ายกะนะฮะ กำลังเริ่มเป็นปีทันใหญ่ได้แต่จะซ้ำนี้ละ ป๋อตัวนี้ใหญ่เลย เฮ้ไปแล้วไป นี่ ตัวใหญ่อยู่นะ ไอ้นี่ละลายแต่ก่อนเลยแต่ก่อนเลย นี่บีมาโอ้ยังอ่อนแห้งเนาะ ท่านละอันนั้นซ้ำนะ ท่านละแก่ซ้ำเริ่มเป็นปี น่ะไอ้ท่านใหญ่ได้เด้ นั่น คุบแห้งกระบี นะนี่ มีแต่ซ้ำนี้ได้ พุ่นเดินห้าเดินหกพุ่นใหญ่ นะไอ้ตัวนี้สีเติบๆนี่ นี่นี่ นี่เฮ้ละอ่าหอดผีแล้วโหสนไปแล้ว นี่ได้แล้วนี่ กินมีทัน นี่
นี่มาดอง
อืมอันนี้
เบ็ดเบ็ดเบ็ดมวยนี่ปะ มวยรับด้วยนี่
ก็พอเก็บอยู่ทำนี่แหละชุดลาย ฮะไอ้น่าอาพุกะ นี่ นี่ การหมุนที่ชุดเดินเดินห้าต่อเดินหก การหมุนตัวมันใหญ่เด้ นี่ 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 ทันมานี่ ทันมาค่อยๆทำเลยอืมคอยไปทันมันได้
แค่ไปทั่วโลกมันพังโมนบ่ได้
นี่นี่นี่ อีละอีละ มานำตัวนี้จ้ะ นี่ไปไปนี่ ตะปูพี่น้องปูละหู มีครบบอล นี่
ไปคนไหน ไปประมาณตอนสิบโมงนะประมาณกับแม่มาวัดนะ
สองตัวยุ่มเดียว นั่น ไป นี่ ไปแล้วพี่น้องไปได้จำเอาตัวนี้จ้ะ เฮละหาก่อน เอาทำไมจ้ะ นี่เฮละเออได้ละ น่ะผูกอะ ที่ว่าตู้ค่อยไปกันนี่นะบ่ฮอดปีนะ นั่นนี่ อืมนี่รีบละเสิร์นละ ลีละ นี่บี้น้อยจำนี้นะ ทีนี้กระดาบอยู่เทิงนี้ นี่ เออนี่ละลายนะค่อยโชว์มาปอกมานะ คือว่าแล้วเป็นโจรลายได้นะผู้ เพื่อไปเดินขึ้นลาปอง
แล้วที่ไหนละ
เอาเลย ลืมเบิ่งเดินกุ้มก้มแต่ตั้งลุม เบิ่งจะเดินขึ้นลา เขียนน้อยจับเบิ่งก่อนจักตัวนึงนี่ไปพอไม่ได้ซ้ำ เออลายอีหลีพี่น้อย นะฮะ
เห็นบรรยากาศวัด
หาไปมั้ล่ะ ว่าแล้วเดินขึ้นลานะตัวนี้ก็สองตัวอยู่นี่
โอ้ยน้ำระบาดนี่ ลืมถือน้ำมา
นะตัวนี้ก็ นี่ เดินขึ้นเริ่มเริ่มรักละอ่า
ที่ไหนตัวน้อยตัวนึงอยู่
ฮุบพนพวิทันมันได้
เมื่อจับไม่ถ้วยน้ำอยู่ที่ คุบสองเบิงเลย
<laughs>
เบิงซ้ายเบิงขวาโลนไปคนละทางนี่
จีน่ายลายเฮ้ยนี่นะปอกฟาดสองเบิ้งเลย
แต่ตัวน้อย
แต่มันมีเป็นปีมีแต่เป็นโจรหลายได้
มาโซนนะมีหาผู้ชายมายุบนั่นนะโอ้ยเขาเห็นเลย
แต่ไปพู บอกว่าหลายลายได้เฮ้ยนี่ได้
ชีสมันไม่เยอะเลยชีสตัว ชีสยังงานเทียบจ้า
เอ้าเฮ้ยแสบอยู่งานนะปอ
ชีสกันชีสเทียบนะคุณคือพักโซนห้างคุณ
ชนไว้อยู่นะ
สบายเออสบายได้หาอยู่หากิน หาหน่อไม้หน่อมันหากบหาเขต
เออฝนตกแม่นล่ะ โซนนี้ฝนมีตกพี่น้องเอ้ยหายาก
ก็ได้ แห้งจ้ะ
แต่บ่ปองเอาล่ะ หิวหิวข้าวแห้งกินข้าวแห้งข้าวแห้งข้าวนังไปละ ที่หน้าไอ้ตะลุมพูนะ นี่ อ่าที่หน้าไอ้ตะลุมพู นี่ไปแล้ว มันอยู่ดินเตะพี่น้องเอ้ย มันกำลังจะขึ้นมาเริ่มชนแล้วเดินแจงแล้ว อ่ะนี่ เออ มาเขาห้าหมูแล้ว มาค่อยบ่ฟังเจจะบ่แม่น จีน่าเนี่ยมีลายอยู่พี่น้องเอ้ย คือว่าโอ้ยล่ะนั่นนี่ ตัวพี่ใหญ่ได้ ลายได้นี่ อืมเห็นบ่ไปแล้วไปแล้ว
โจ้เนาะ
อืม นี่ไปแล้วพี่น้อง นี่เอาดิเตะผมที่ได้ดิ เนี่ยเอาได้อีละ พลักตัวนี้ เพื่อคุบได้นี่เก่งนะนี่ นี่ นี่เอาดิเตะอีละ คอยจอบจอบไปเห็นลายด้วยนะนี่ แล้วมีได้จำ
งานเป็นชิปงานบาน
มาหาการจีนายกับจมเรื่องงานที่ชอบพี่น้องเลย
มีเงินจะชอบแล้วตอนนี้นะ
พาเดี๋ยวจมเรื่องงานเรื่องซองอยู่ เมื่อจับลา นะฮะ ทางเขตทางจีนายก็ได้ซำนี้
น้ำมันคือเดียว
โอ้
เขาหยอดที่นี่
ย แล้วปีเลยจึงได้ครึ่งคลองนี่ละบัดนี้ ค่อยพังมาเขาจะไล่หนูพี่น้องเอ้ย ค่อยก็ไปเอาอีดอกมา อีดอกช่วงนี้มีไล่ไปเลยอีดอกช่วงนี้ว่าม่านแห้งละท้องแห้งละ ท้องใหญ่แห้งละ
นี่เลยโอ้ยได้รู้ละ
ได้รู้อีละ
ปีนี้ถูกถือออกมาตัวนะ
ห่างกับปีนี้แหละแต่เก่ามันไม่เคยได้
ก็เป็นนะ ถือว่าเป็นมาเป็นคนต่อไปเนาะได้ตลอดเนาะ
โย่ คนก็คือเดียวก็มามาคือเดียวพ้นแล้วป่ะนี้
เชื่อยาแล้วมันยินยามมัน ทำตลอดละบาด
บริชอเรื่อง โดนปีแล้ว
เป็นเรื่องทำเลยนะ ได้อยู่เฮ้ยเจ๊เอ้ยเอาได้ติ
ค่อยไล่เอาให้ได้ตัวนี้เบิ่ง เอาเลยเอาเลย นี่นี่นี่
ตัวแห้งๆกินน้ำเลย
นี่นี่พูดพูด เอาให้ป้องไหม เบิ่งไล่เอาให้ได้เบิ่ง นี่นี่ นี่ท่านบัดนี้บ้า นี่ เอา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 
ที่หน้านี่พี่โพผู้เช้าโผพื้นมา
แต่ละคืน นี่เฮเลยน้องมาทางนี้ละ
ที่เห็นดูเชือดผู้ชมนะ
งาน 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 สาวิท่านมันไหนไวคือเบอร์นี่ นี่ คุมแห้งกดบี้ มาเขาเฮาโก้เลยได้หนุ่ม
โอ้ยเมื่อยละ จับที่นอนมือ เข้าก่อน โอ้ที่หน้าครั้งแรกของปีลองเบิ้งเสียบเบิ้ง จวดที่ ก็เฮ็ดไปกินกลางคืนเลย
จีน่ายลายเลย มาเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บจีน่ายซอยไปสอนแน่ ไม่เก็บล่ะ ได้วีฮอดเสื้ออยู่จีน่ายก็ได้ จีน่ายน่ะหลายแต่โตมันมีใหญ่นะนี่ นะนี่พี่กันนะนี่ จีน่ายทั้งหมด นะนี่ นะเดี๋ยวนี้ก็ นั่งอยู่เพาะเดียวยังไม่ได้ไปเพื่อได้ นี่ จีน่ายทั้งหมดนะโอ้โห ซุปฮอบนั้นอยู่นะทีนี้ก็ นี่ เห็นแต่ก้นมันเห็น คอยนั่งไปแถวนี้นะที่น่ายทั้งหมด นะอันนี้พี่ก็ ลาดเลยได้ ควาดเลยแต่นี่นี่ไปละเฮ้ละ หันหันหันเห็นบอกมันไปแล้วก็สามสี่แต่ออกนะ นี่พี่ท่านจำ หาเก็บที่นายก่อนมันนี่พี่น้องเอ้ย ที่ยาถ่ายได้เก็บที่นายยามือได้แบบนี้ได้ มือมาเขาเฮาโกปะนะ ไรหนู คอยก็เศร้าละละการกันฮะฮะ สิมือก่อน อ่ามาปังกับงานนอนแล้วยังเข้าละ ได้อยู่ได้ มือมื้อเช้าพละโคกินกะมาหากินข้าวยากันนอน ตื่นเช้ามาสะเหล่าก่อน นั่งอยู่บ่
นั่นไปไม่ได้
นี่ ง่ายกินได้ค่อยก็ได้
บุญจะหลายเนาะว่ามีบุญ
สิมาทอดกินมื้อนี้ทอดจีน่ายกิน อืมอืม เบียนหุงนะเวลาเติบ จีน่ายกินกับการเมื่อคืนนี้ได้ตื่นมื้อเช้าบ่ง่ายให้กินมื้อนี้นะ เฮ้ยเค็มใส่ลาย เฮ็ดดอมมันเฮ็ด อันนี้คือน้ำมันน้ำมันกับน้ำมันหมูหรอกไม่น้ำมันเบือหรอก จังแงกบ่ ทอดจีนาย ทอดเขต เขตไปกับจีนายปนเดียวเลยได้ น่าสุกแล้วค่อยว่า เขตกันสุกเลยพี่น้อง นะอ่ะเขตกันสุกเลย อืม ไฟไหม้มาแล้ว ไว้น้ำมันเอาเอาก่อน นี่ลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย กล้ากับฟอง สองคนเมื่อคืนนี้ ได้ที อืม เออ เฮิงๆนี่กินเท่านึง ปีนี้ฮะก็ได้กินเท่านี้ได้โคจินาย ข้าวเช้ากับจอมคน เข้าไปมันละ เออมันเลย ทอดกรอบ ตื่นเช้ามากะโคตร จีน่ากินพี่น้องเอ้ยเพิ่งได้กินเท่านึงค่อยกะแซ่บอยู่ใด แต่ว่ามันยังละไข่พูนมันไข่เดือนห้าเดือนหก มันเป็นปีมันไข่แล้วมันนั้นอันนี้มันยังเป็นโจรอยู่ทันใหญ่คักมันก็เลยมีไข่แต่ก็แซ่บอยู่ได้มันอยู่ การกระป๋อมคืนว่าจะมาเฮ็ดกินตอนคืนมันดึกก็เลยยาประเทศกินทำ ก็เลยมานอนกับเพื่อตื่นพอดี พอดีตื่นมื้อเช้ากับพอดีเฮ็ดกินต่อเลยอ่าพูดละบัดนี้ก็คลิปนี้ก็ได้ขอถ่าย ให้พี่น้องมันจะมีได้พูดละพี่น้องเอ้ยพบกันใหม่คลิปหน้าวิดีโอหน้าก็ขอขอบใจ ที่มารับชมคลิปของคอย